สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ เช้าๆก็อากาศดีๆค่ะสำหรับคนเนาะ แต่อากาศหนาวสำหรับน้องนกค่ะ ห่วงใยดูแลน้องนกด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ยายก็จะพามาดูค่ะ มารีวิวการทำความสะอาดอ่าถ้วยโถโอชามน้องนกค่ะท่านผู้ชม ถ้วยโถโอชามก็ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม สามวันเก็บ สามวันเก็บ สามวันสี่วันโดยประมาณนี้แหละค่ะ ก็ส่วนใหญ่คุณตาเขาจะเป็นคนทำความสะอาดนะคะ อ๋อ แต่วันนี้ก็มาช่วยคุณตาหน่อยค่ะ น้องนกไม่มี <laughs> นกลูกป้อนไม่มีก็ช่วยแบ่งเบาคุณตาเขาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวการล้างอ่างล้างจาน ล้างถ้วยโถโอชามเขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามวันล้าง สามวันล้างค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม มูล ขี้น้องนกค่ะ เอามาแช่ก่อน สำหรับที่บ้านก็จะใช้แบบนี้แหละค่ะ ถ้วยดินเนาะ เวลาเขายืนจับขอบเนี่ย มูลมูลของเขาค่ะ แป๊ดแป๊ดแป๊ด ถ้าเป็นกรงรวมก็จะเลอะ แต่ถ้าเป็นกรงคู่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขากินสะอาดสะอ้าน บางตัวนี่นะ โอ้ยน้ำสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ว่านกบ้านน้องปลื้มทำความสะอาด อืม แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ สามสี่วันก็เคลอะแล้วค่ะ ปกติสามวันก็คุณตาเขาก็จะโรยอาหาร เอาเศษอากาศอาหาร อ่า ที่ใส่ให้น้องนกกินเนาะ อาหารที่ใส่เงี้ย สามวันคุณตาหยุดเขาก็จะมาโรยเศษอาหารออก ก็จะนำพวก อ่า ของข้าวน้อยพวกถ้วยพวกนี้แหละค่ะ มาทำความสะอาดแล้วก็ตากแดด ขี้นก มูลนก เนี่ยค่ะ พูดถึงว่านกกินธัญพืชมันก็ดีกว่านกกินเนื้อสัตว์นะคะท่านผู้ชม กลิ่นมันย่อมแตกต่างกัน อืม มันกินเนื้อสัตว์ก็เหมือนคนเนี่ยแหละค่ะ กินแมงทุกอย่าง อืม ขี้ออกมาก็เหม็น ทำความสะอาดค่ะ อย่างดินนี้ต้องระวังนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแช่น้ำนานมันก็จะปริแตก ต้องให้เขาอมน้ำก่อน ต้องแช่ให้เขาอมน้ำก่อนค่ะ แล้วมันจะปริแตก ต้องสั่งใน Lazada นะคะ แถวบ้านไม่มีค่ะ มันไม่มีอ่ะ เมื่อก่อนเขายังขายอยู่ เดี๋ยวนี้ไปดูไม่มีอ่ะ ต้องสั่งจาก Lazada นะไม่ก็ Shopee มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง เพราะมีทุกอย่างเขาก็เลยแบบสั่งในนั้นเนาะ เวลาไปหาตามร้านมันไม่มี แล้วก็บ่นว่าขายของไม่ดี ไม่ดีก็มันไม่มีจะซื้อที่ไหนเขาก็หันไปซื้อออนไลน์สิ ของพวกนี้ลงไปมันก็ไม่ได้เน่าไม่ได้บูดไม่ได้เสียค่ะ ยังไงลูกค้าเขา เขาเคยไปซื้อยังไงเขาก็ต้องแวะไปดูอยู่แล้ว ลูกค้าประจำก็ต้องเอาลูกค้าประจำเนาะ เขาไปดูมาเออมีเวลาขาดเหลือเขาก็ไปดู อ่า ก็จะได้ขายของพวกนี้มันไม่ได้เน่าไม่ได้เสีย ดูแลดีๆมันก็ไม่ได้ตรงไม่ได้แตก เอามาไว้มันจะเป็นอะไรไป พอไม่มีก็ นั่นแหละค่ะ เขาก็ไปหาซื้อจาก Lazada จาก Shopee อ่า Shopee Lazada ขายดี แปรงนี้ไม่ใช่แปรงซักผ้านะคะ แปรงไว้ทำความสะอาด อ่า กรงนก ไว้แปรง อ่า เขาเรียกอะไร ตะข่ายรองขี้นก ถาดนก นี่แหละค่ะ ไม่ใช่แปรงซักผ้านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าใจว่าเป็นแปรงซักผ้า แปรงไว้ทำความสะอาดนก รังนก กรงนก จานนกเนี่ย มาเอาสกอตไบรท์ขัดไม่ออกหรอก ต้องแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ไม่มีนกป้อนค่ะ ไม่มีนกป้อน ไม่มีนกเบบี ก็ต้องมาช่วยคุณตาเขาค่ะ เลี้ยงนกเนาะขี้ทุกวงทุกวัน สามวันล้างสามวันล้างก็โอเคแล้วค่ะท่านผู้ชม เพราะว่านกบ้านเราก็ไม่ได้มีโรคอะไรกับเขา ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ล้างเสร็จเราก็จะนำไปตากนะคะท่านผู้ชมตากก่อนค่ะ ให้มันแห้งแดดกำลังจ้าจ้า แดดกำลังจ้าเลยค่ะเอาไปตากแดด ทยอยทำทยอยทำ อ่า สำหรับหมู่บ้านนี้ขยะก็จะมาเก็บทุกวันพุธค่ะ เพราะงั้นต้องเคลียร์ พรุ่งนี้ก็มาเก็บขยะ ก็จะตากแดดอย่างนี้นะคะก็ทยอยทยอยออกมาล้างกันค่ะท่านผู้ชม ก็ ตากแดดแดดกำลังเปรี้ยงๆเลยค่ะ โอ้ วางข้างล่างไม่ได้ค่ะเดี๋ยว น้องหมามาเยี่ยวใส่ค่ะ สำหรับของเรามันไม่เยี่ยวหรอกค่ะ แดดกำลังเปรี้ยงๆเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะ วางข้างล่างไม่ได้ค่ะน้องหมามาเยี่ยวใส่ สำหรับน้องหมาเราไม่ได้เยี่ยวหรอกค่ะแต่ว่าน้องหมาที่อื่นหมาจงหมาจรผ่านมา ไม่ได้ค่ะ ต้องต้องตากไว้ที่สูงสูง ดูคุณนาย คุณนายเฝ้าก็จริงค่ะแต่คุณนายเป็นผู้หญิงค่ะ ถ้าเห็นผู้ชายมาเนี่ยคุณนายระลิกระลิกระลิกใส่เลยค่ะ welcome welcome เลยทันที อือฮะ <laughs> อีหวึง <laughs> ก็ล้างจงล้างจานเขาเสร็จแล้วก็มาฝัดเศษอาหารออกค่ะท่านผู้ชม ใช้กระด้งนี่แหละค่ะ มาฝัดเศษอาหารออก เคลียร์ค่ะ เพราะว่าจะมาเก็บขยะ เทศบาลจะมาเก็บขยะ ฝัดแบบนี้ง่ายค่ะ ง่ายแป๊บแป๊บแป๊บเดียวไม่นาน
กระด้งไว้ฝัดกันท่านผู้ชม มันจะง่ายกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ สามวันเคลียร์ สามวันเคลียร์ค่ะ เพราะว่าเศษอาหารน้องนกกินเยอะค่ะ ถ้าใช้กระด้งฝัดอย่างนี้มันจะง่ายค่ะ มันเศษมันจะออกง่ายกว่าค่ะ ไวดีด้วยค่ะ เพราะคนยุคเก้าสิบนะเขาจะเป็นค่ะ <laughs> ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เขาอาจจะไม่เป็นเนาะ แต่ว่ายุคเก้าสิบนะเขาเป็นอยู่ค่ะ สมัยเป็นเด็กอ่ะ ยายลำบากค่ะ เนี่ย ต้องไปฝัดลำที่โรงสีมาให้มาเลี้ยงหมูค่ะ ก็จะได้ค่าจ้างวันละสองบาทสามบาทประมาณนี้ค่ะ ค่าจ้างจากคุณย่านะคะ คุณย่าให้ไปทำ <laughs> ก็เหมือนเป็นกุศโลบายให้เราเป็นให้เราฝึกเป็น ให้เราใช้กระด้งฝัดเป็นไปฝัดลำค่ะ ลำที่โรงสีของพ่อใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ฝัดเงี้ย ฝัดฝัด กระโดดขึ้น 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 มันก็จะมีเศษออกมาเรื่อยๆค่ะเนี่ย ง่ายๆค่ะ สามวันก็ทำครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะบิ๊กคลีนใหญ่ก็คือวันอังคารค่ะ วันอังคารเพราะว่าวันพุธก็เทศบาล อบตจะมาเก็บขยะค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะง่าย ก็จะเป็นเม็ด เม็ดตุ่งๆค่ะ อืมก็เดี๋ยวตอนเย็นคุณตาเขาก็จะมาเคลียร์อีกทีหนึ่งค่ะ รอเขาเลิกงานหมดแล้ว ประหยัดเวลาด้วยค่ะ <laughs> หก เหนื่อยค่ะท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ ก็ ค่อยๆทำไปค่ะ ก็เก็บอ่าถ้วยชามเข้าไปล้าง คาดว่าจะคงแห้งแล้วล่ะค่ะ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้ล้างต้องแช่ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าอ่ามัน อ่ามูลเขามันแห้งเนาะก็ต้องแช่แช่ก่อนสักห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยไปขัดไปล้างค่ะ ส่วนที่แห้งแล้วก็อ่าเริ่มแล้วทยอยใส่ ก็จะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มเนาะอืม ก็ อย่างเศษอาหารเศษผงของเขานี่ก็ สามวันทำสามวันทำ อ่าก็จะทำครั้งใหญ่ก็คือ วันอาวันอังคารค่ะ เพราะว่าวันอังคาร เทศบาลมาเก็บขยะเราต้องเคลียร์ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อืม ค่อยทำไปเนาะอยู่บ้าน <laughs> เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะอืม ก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าน้องบ้านน้องปลื้มทำแบบไหนดูแลยังไง สำหรับเศษอาหารสำหรับการดูแลถ้วยโถโอชามถ้วยน้ำของเขาแต่ละอย่างแต่นี่เนาะ แต่สำหรับกรงนี่ก็อืม ก็ไม่สามารถเนาะ ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ก็ไม่ได้เลอะไม่ได้อะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องอ่ะถาดอาหาร อ่าถาดใส่ถาดถาดใส่อาหารถาดรองเนี่ย ถาดรอง มูลเขาแล้วก็ตะแกรง ตะข่ายที่รองอ่าที่รองอีกชั้นหนึ่งค่ะที่รองเวลาให้เขาเดินสะดวกสบายเนาะ ตะข่ายแล้วก็ ถาด ถาดรอง อ่าแล้วก็ถ้วยโถโอชามเขาอ่างน้ำเขากระบอกน้ำเขาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณตาเขาทำค่ะแต่ว่าช่วงไหนที่ไม่มีลูกป้อนเนาะ อืม ยายก็จะมาช่วยดูแลมาช่วย ช่วยป่วนเอาง่ายๆนะคะช่วยป่วนนะคะ <laughs> มาช่วยป่วนแต่ถ้าเขาอยู่อย่าอย่าอย่าได้เข้าไปใกล้นะคะให้เขาทำไปค่ะ เออเขาจะเกะกะเขาจะรำคาญเขาอ่าคอย support คอยชงกาแฟกาแฟให้เขากินแค่นั้นแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืมสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ กดติดตามกด subscribe ให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมขอบพระคุณมากๆที่ให้กำลังใจยายนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปต่อค่ะ ทำต่อค่ะ